สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ เราก็จะมากินสาหร่ายพวงองุ่นกันนะคะทุกคน คือเราอะได้ล้างแล้วก็แช่น้ำเย็นมาเรียบร้อยนะคะ แบบเย็นจัดๆเลยนะ ทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำแข็งนะคะ น็อกลงมาเรียบร้อยนี่ สวยๆเลยค่ะ แบบ เลิศเบื่อ คือที่มันเหลือเท่านี้เพราะว่าเรากินไปแล้ว เยอะมาก ใช่ นี่นะคะก็ประมาณนี้ แล้วก็ทางร้านเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย น้ำจิ้มเขาก็แบบเปิดยากมากไปได้แล้ว นี่
หกเรือ
น้ำเปล่าขอกินไปหนึ่งนะคะ ก็คือแบบ ตื่นเต้นมากเห็นหน้าไหม เห็นไหม เห็นน้องไหมอ่ะ หรือเราจะเทกลับอันเดิมแล้วก็ใส่อันนี้ดี เทกลับอันเดิมไหมเออเทกลับอันเดิมนะคะ ลอง แต่แบบ เอ้าเทกลับอันเดิมก็ไม่เห็นเหมือนเดิม ไม่เป็นไรอันนี้จะช่วย โอเคค่ะ มาเริ่มกินกันเลย
ขอดู ASMR ขอกินหน่อยได้ไหม
มากินด้วยกันมา คือแบบสูงไปนิดนึง นะคะสูงไปนิดนึง
นี่นะคะเราก็จะมากินกัน
มา ไปเอาน้ำจิ้มเปล่ามา
โอเค แม่หนูเอาน้ำจิ้มตัวเองขอมานะ
อืม
พี่ปิ่น พี่ปิ่น
อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำเปล่านะ
ระวังไฟมันเหยียบ
มีอะไรในน้ำจิ้มบ้างบอกทุกคนสิ
มีผงชูรสกับน้ำตาลกับ หัวหอมและก็น้ำปลา
หัวหอม
มากินกันนะคะ จิ้มให้เยอะๆเลย
ตอนแรกที่ซื้อมานะคะ ก็ ตอนแรกที่ซื้อมามันจะเค็มแล้วทีนี้เราก็เลยไปล้าง น้ำธรรมดาสัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นมันก็แบบหายเค็มไปเลยอะ นี่ เข้ากันไหมอันนั้นอะ
เข้ากัน
เรามาลองชิมน้ำจิ้มน้ำเปล่า
อร่อยจริง อร่อย
มันรสชาติเหมือน แม่เคยเห็นแม่เคยกินสาหร่ายธรรมดาที่มันแบบ เป็นสาหร่ายตามเซเว่นไหม รสชาติเหมือนเลย
เนาะ
เอาอันใหญ่ๆเลยทุกคนจิ้มไปแบบ
โอเค
คือตอนเนี้ย
อืมผักกินกันจะแซ่บแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เอได้มาแล้วแหละ
หม้อ หนูปวดมือ
ก็เอาอันนั้นมายืนเลย
เอาเก้าอี้มายืนเนี่ย
เก้าอี้ตัวเองหรือว่าส้วมตัวเองนะ
เริ่มตัวเองมายืน
นะคะ คือโต๊ะเราอะมันสูงมากๆเลย สูงประมาณนี้
พี่เบนตอบหน่อย
อืม อืม
เอาไปยืน
นี่แบบพวงใหญ่ๆกรอบ
เรามาแล้วนะทุกคนเราไปเอาโถส้วมมา
ซื้อมากี่บาทเนี่ยน้ำเปล่า
ซื้อมากี่บาท
ไม่รู้
100 บาทค่ะ
ไม่รู้เหรอ ก็บอกให้แม่จ่ายอยู่ อืม อร่อยไหมน้ำเปล่า
อร่อย แซ่บ
อืม
เออ
อร่อยมาก แซ่บไรแซ่บแซ่บ
เลย
นี่คำใหญ่ๆไปเลย ใหญ่ๆ
ตอนแรกน้ำเปล่าลองน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแล้วนะคะแต่ว่าทีเนี้ย
โอ้ย มันหยดแล้วน้ำเปล่ามันเท
มันแบบเราจิ้มให้เยอะเกินไปนะมันเผ็ดนะคะทุกคนคือแบบร้องไห้เลยตอนนั้นอะ
ตอนนี้ไม่เผ็ดแล้ว
ก็เป็นก้านนะก้านสามารถกินได้เหมือนกัน ก้านก็อร่อยก็แบบเราชอบอะ
อืมมันก็แซ่บอยู่
กรอบ
ชิมก่อนน้ำเปล่าก่อน
กรอบๆนุ่มๆ
เหมือนสาหร่าย อันนั้นอะ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวเสร็จแค่หนู
แล้ว
หน่อยเลย
อร่อยแม่แต่ว่ามันคือแบบใกล้หมดแล้วอะ คือตอนซื้อมาแรกๆคือแบบเต็มกล่องนะ
เดี๋ยววันหลังเราต้องซื้อใหม่แล้วด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวไปดูที่ตลาดของผมนะคะ ว่าจะมีไหม
อันนี้ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากโรบินสันนะคะ อยากกินหอม อันนี้มันกินมันเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาคั่วหัวหอมให้เบิ้งได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บแซ่บ
นี่ หัวหอมหวานมากนะคะวันนี้
เปล่าลืมบอกหรือเปล่ามีใส่อะไรบ้างน้ำจิ้มน้ำเปล่าอ่ะ
บอกแล้วค่ะ
บอกแล้ว
มีอะไรบ้าง
บอกแล้ว
มีอะไรล่ะ
ก็หนูก็รู้เลย
มีอะไรบ้างนะบอกแม่หน่อย
รส
แต่ก็คือแบบอร่อยแบบมากเลยนะ
มันมากเลย
เหรอมีอะไรบ้างน้ำจิ้มหนูอ่ะ
ไม่รู้
เอา พี่บ้าด้วยนะ ได้บอกครบไหมบอกว่ามีอะไรบ้างครบไหม
ไปกันออก
มีชูรสแล้วมีอะไร
ก็
ฮะ
น้ำตาล
ก็อะไรอีก
น้ำปลา
อะไรอีก
หัวหอม
อะไรอีก
มีแค่นี้ไม่ใช่หรอ
มีแค่นี้
กะปินิดนึง
กะปินิดนึงเออใช่ลืมบอกกะปิ
กะปิ
เราไม่รู้นะเพราะเรามัวแต่ล้างอันนี้อยู่
เราต้องกินครับ
อุ๊ยอันเนี้ยน้ำจิ้มน้ำเปล่าอร่อยมากเลย ยืนโถคือแบบไม่เห็นหัวเราเลยนะ
ทุกคน เรามีมะม่วงมากินด้วยนะ แซ่บเด้อแซ่บแซ่บมันแซ่บ
เอามะม่วงมาวางบนนี้ก็ได้
แซ่บรอแป๊บแป๊บหนูเอาน้ำก่อน มาก
ขอย้ายที่กล้องแป๊บนึงนะคะ โอเค ย้ายที่กล้องเรียบร้อย ก็จะเห็นนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้คือแบบมันเละอ่ะ เข้าใจปะ
ใช่ ใช่
คือมันเละ ก็มันเละอ่ะทำไง
อร่อย
อร่อยมาก
ไป เรามากินมะม่วงกัน มา
มาชิมมะม่วง
มะม่วงสูตร
มะม่วง
แม่ทำ
อันนี้จะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะคะ
ใช่ อร่อยไม่เผ็ด หนูจิ้มมันนี่ไง หัวหอมด้วย
ถ้าจิ้มกับซีฟู้ดอ่ะ มันจะเป็นสลัดโลบูด มันจะเป็นสลัดโลที่แบบเปรี้ยวๆ อุ๊ย อะไรติด ช่างมันเถอะ
อร่อยเปรี้ยวๆ หวานหวานเปรี้ยวๆด้วย
อันนี้เพิ่งกลับมาจากในเมืองนะคะ ก็แบบไปโรบินสันมาก็แบบไปซื้อ
แซ่บ กว่าจะได้กินมะม่วงนะทุกคน เปรี้ยว มากินกัน ทุกคนสาหร่ายเรากินบ่อยแล้วนะ หอมไปด้วย
เอาหอมไปเลย หอมก็อร่อย เอาเลย เป็นไง <laughs> อ่ะคายทำไมคายต่อหน้ากล้องทำไม ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ อ๋อคือมันเป็นหัวหอมไง แล้วทีนี้ก็คือแบบ
หัวหอม
มันฉุนอะ
พี่บินกินให้หน่อย
กินเลยมันอร่อย กิน ห้ามดราม่านะคะว่าเคี้ยวเสียงดัง ห้ามดราม่านะ เพราะว่าเสียง ไอ้สาหร่ายพวงองุ่นเป็นแบบนี้นะ
ทุกคนสาหร่ายหมดแล้วนะ
พอแล้วหมดแล้ว เสียจุยเวอร์
คืออร่อยมากเลย อร่อยมาก วันนี้แหละ
เอามากองไว้ตรงนี้
มันอร่อย
ทุกคนคือตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่ ASMR แล้วเว้ย เหมือนมันจะเป็นแบบว่า
พี่ปิ่นมาทำ MPR
มา กินโชว์กินรีวิวกินอะไรประมาณนี้
เนี่ย
มันไม่ใช่ ASMR แล้วแม่ มันไม่ใช่ ASMR แล้วค่ะทุกคน เราจะมาลองทำดูกันนะคะว่ามันจะได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็คือบรรลัยค่ะ
หก
บรรลัยอย่างเดียว
หก ไม่ได้กินค่ะ
แต่ตอนนี้คือยังไม่หก นะ ผิดที่ฉันใช่ไหม
มาทุกคน นะคะ
เออเลิศเลิศเลิศ
คือเอา
เลิศอยู่เดล่า
เลิศ
เลิศของไอ้ายอยู่เดล่าเซอร์ เลิศเลิศ มาแบบมาอีทินเกาหลี
อร่อยมาก
อาจจะ
อร่อยมาก
พูดไม่ถูกนะคะ แต่ก็ขอโทษด้วย
เปื้อนมือฉันนะคะ แต่อร่อย แซ่บปะแซ่บดื้อแซ่บดื้อแซ่บดื้อ
มะม่วงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ รสชาติเหมือนปลาหมึกย่างเลยเริ่มแล้ว เริ่มปลาหมึกย่างเข้ามาแล้ว
ทุกคนเรานี่ เพื่อนเลย
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
อยากเอาหัวหอมอ่ะ
เอาแล้วก็ขายทิ้ง
อร่อยมาก
เหมือนพยายามกลืนอ่ะทุกคน
เราเกินเร็วมาก เอาอันนี้แหละ ทุกคนเราแบบ
มีมาอีกนะคะ
เราจิ้มนะ
เอาจิ้มทำไมน้ำอ่ะ
ตามด้วย ทุกคนนี่แบบคืออร่อยมาก อนุญาตช่วยเด้อคุณ หัว
ไปติดโม
บอกกะไปโรงเรียนอีหลี
ถ้าหายดีแล้วดิฉันจะมาโรงเรียนตามปกติ ก็เรียนมาให้ทราบอีหลี ด้วยความเคารพอย่างสู
ความเคารพอย่างสูง
ง
ขอรับรองว่าเป็นความจริง
เด้อคุณครู
เด้อคุณคร แซ่บ อร่อย
ตอนนี้นะบอกคือกินแบบจริงแบบจังมากค่ะ
หิวค่ะ
ส่วนของข้างหลัง ใช่ค่ะ
เอ๊ะเจอคนข้างหลังเลยนะคะ
คนข้างหลังคนข้างหลัง
คุณแม่คะ
พูดไม่ขึ้นนะไม่รู้ฟ้ารู้หมด
คุณแม่คะจะเห็นกางเกงในคุณแล้วนะคะ
นางหลับเพราะเราเอาโทรศัพท์นางมันถ่าย แล้วนางก็ไม่มีอะไรเล่นนางเลยหลับ
ทุกคนเรามีไฟแล้วนะ กล่องคือแบบหลายมากทุกคน กล่องเอาไว้ตั้ง
เรียนมาภาษาพี่เลี้ย
คุณอิ่มยัง
ฮะ
คุณอิ่มยัง
ไอเหรอ ไอโนอิ่มไอไม่อิ่มอะ ไปบ้านตาโนไหม
ไป
แต่แม่จะให้ไปไหมอะ
เราแอบไปก็ได้ พี่ปิ่นมาเล่น FMR ไหม ไปเฉียงมะม่วง ไปไหม
ได้ คือเราไม่ได้ใส่ไมค์เว้ย ถ้าใส่ไมค์อ่ะจะว่าไปอีกเรื่องนึงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไมค์เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นของแม่นะคะมันไม่มีหูฟังแบบสายมันใส่หูฟังแบบสายไม่ได้มันต้องเป็นแบบใส่หูอ่ะแบบไร้สายอ่ะ ไอ้นี่คือแบบมันไม่เก็บเสียงมันเก็บเสียงไม่ดี จะไปลอง นี่คือมาริโมะนะคะเราเลี้ยงมาริโมะนะ
ไหนอะมาริโม
นี่ไงมาริโมะอีก เบบี้ไง ไม่ใช่เบบี้นะคะ
คือ
มาริโมะพี่ไง โอ้ยกินไปเถอะ
สาหร่าย
ไม่ใช่มันคือมาริโมะมาริโมะนะคะคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ มาริโมะคือแบบน้องแบบน่ารักมากเลยที่เราแบบ
ทำไมไม่ขยับอ่ะ
มันคือสัตว์ทะเลที่มันแบบเหมือนพืชอะแต่มันเป็นสัตว์อะเข้าใจไหม
ขอดูหน่อยไม่เห็น
เหมือนปะการังอะเหมือนปะการัง
ไหน
ดูในคลิปดิ
โอ้เหมือนขี้หมา
อันนี้คือน้องมาริโมะนะคะ
น้องมาริโมะเขาก็ต้องการน้ำ
เดี๋ยวเราก็หย ดน้ำให้น้องนะ
ชอบ
ก็เรียนมาภาษา
ใช่ไหม ฉันจะกินให้หมดอ่ะ
อันนี้คือมาริโมะของฉันเองนะคะทุกคน นะทุกคน ทุกคน เสียบบ่
เสียบ
เสียบแต่
เสียบ เสียบเสียบเสียบ เสียบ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 หลายเสียบเสียบเสียบเลย มือนี่
ก็เรียนมาภาษาอีหลีน้องคือแบบกำลังโตนะทุกคน คือน้องแบบว่ากำลังโต
พี่ปิ่นหนูอยากตั้งชื่อว่าให้น้องคิตตี้อ่ะ
ไม่อยากได้ก็ไปซื้อ
ดูหนัง ซื้อไหน
อุ้ยทุกคน คือแบบมันดีจริงน้องดีจริงค่ะ คือไม่ใช่มาริโมนะ แบบมันเป็นรองพื้นอะ ไม่คนน้ำตกช่างมันเถอะ
วัดไม่เสร็จลูกจะแม่นอนหลับจนตื่นแล้ว
แบบ คือแบบน้องกันน้ำได้ดีมากเลยค่ะทุกคน คือแบบ
แม่มันเช้าแล้วเนี่ย
เหรอคะ
คือแบบว่า แบบคือเราใส่น้ำลงไปแล้วอะคือแบบมันยังแห้งคือ
ทุกคนทำไมเราเริ่มต่ำขึ้นอ่ะ
จะให้ดีแล้วดิฉัน
ดิฉันจะมาโรงเรียนตามปกติ
จะมาโรงเรียนตามปก
มาเจ้า
อีหลี
อร่อย
ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอรับรองว่าเป็นความ จริง เด้อคุณครูเราจะมารีวิวน้องมาริโมนะคะเราเลี้ยงมาได้อุ๊ย
5,000 ปีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ เราเลี้ยงมาได้ประมาณ5 วันนะ เอามาเฉลยได้ไหม มันคือสาหร่ายค่ะ เนาะ มันไม่ใช่มาริโมค่ะ
นั่นไงหนูบอกแล้วว่าเป็น สาหร่าย
ก็ออริเยนเดี๋ยวเราจะ นี่นะมันเป็นแบบเยื่อสาหร่ายอะแบบ
พี่เป็น
ฮะทำไมดิจบ จะให้ดีแล้วดิฉันจะมา
FBI
ฮะ ยูทูบเบอร์1อัตราจ้ะ
พี่เป็นหนูจะทำ UFR
ฮะ
UFR
มันคือ เอ๊ะไม่ใช่
UFO
ไม่ใช่ ไอ อะไรนะ ASMR
ASMR หนูจะมาทำเสียง ASMR กับน้ำ
เดี๋ยวแป๊บ เบื่อคนอะเบื่อคนปัญญาอ่อนนะทุกคน เบื่อว่ะ
ฉันก็เบื่อคนปัญญาอ่อนพี่ปิ่นค่ะ โรยน้ำโรย โรยโรยโรยแล้วก็โรยโรยโรยแล้วก็โรยโรย ใส่ ลงจาน
ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จองเหมือนกัน ฉันก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิม รักมันแน่เกินไป
ยาย เอาไปกินเอาไปกิน
ฉัน ก็คงเป็น อย่า เดี๋ยว
กินเสร็จเลย นี่อิ่มแล้วว่า คุณอิ่มยัง
ฉันเหรอ คือแบบอยากมารีวิวน้ำอะไรนะ เนี่ย แบบ
เล่นด้วยไหม
อยากแนะนำมากๆนะคะคือแบบน้องกันน้ำนะคะ
โอ้ยเย็นมากน้ำเย็นอ่ะ น้ำเย็นอ่ะ
คือน้องกันน้ำนะ คือแบบ ในช็อป ในช็อปอันนี้ค่ะทุกคน
ขอลองหน่อย
ในช็อป
พี่ปิ่นของหนูขอลองทานหน่อย
คันที่ปะ
พี่ปิ่นหนูขอลองทาหนูขอทาหน่อย
คัตที่ คัตที่อะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่ปิ่นขอทาหน่อย
อย่าเพิ่ง โอ้ยมันเป็น โอ้ยฉันจะบอกว่าไงดีแก
เครื่องสำอางแม่ฉันนะคะฉันบอก แม่ซื้อนานมาก ฉันจะบอกอะไรให้วิของฉัน ทำไมมันจะไปใส่กระเป๋า
ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฉันจะอิ่มแล้ว